ปีนเกลียวเวอร์ชันเก่าอะครับมันคือหนังที่ เป็นหนังของยุคสมัยนั้นผมพยายามเอาหัวใจ หลักของในเรื่องปีนเกลียวเดิมมาใช้แต่ในเวอร์ชันนี้ครับคำว่าปีนเกลียวมันคือ คนหนึ่งคน ที่เขาไม่ใช่แค่ต้องต่อสู้กับคนที่มีอิทธิพลแต่เขาต้องต่อสู้กับ ตัวเอง และหน้าที่ของตัวเองในวัฒนธรรมที่เป็นยุคใหม่ เขาควรจะตามยุคสมัยไหมหรือว่าเขาควรจะอยู่กับที่หรือเขาควรจะยังไง อันนั้นคือการตีความปีนเกลียวของผมสำหรับเรื่องนี้ครับส่วนตัวผมคิดว่าการทำหนังรีเมคมัน ตามธรรมชาติเนาะคนต้องเปรียบเทียบอยู่ละ ถ้าเรามองว่าการรีเมคหนังนะครับมันคือการทำหนังเรื่องเดิมอีกครั้งนะครับ แล้วเราจะรีเมคทำไม ถ้าสมมติว่าไม่ใช่เพราะกระทรวงวัฒนธรรมหนังเรื่องนี้หนึ่งคงไม่เกิด
เสน่ห์คือการรวบรวมวัฒนธรรมครับ จะมีเรื่องของดนตรีไทยครับระนาด มีเรื่องของแม่ไม้มวยไทยครับ แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือความแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าครับ ที่ถูกตีผ่านออกมาผ่านตัวละครที่ อย่างที่พี่เมย์บอกเลยว่าชื่อเดิมแต่ว่า character แตกต่างกันไปครับ
อยากให้แฟนคลับของคุณพ่อที่เป็นลุงลุงอาอาพี่ๆในยุคนั้นที่เขาประทับใจหนังปีนเกลียวในเวอร์ชั่นของคุณพ่อ ได้เปิดใจแล้วก็มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกัน
ช่วยพูดหน่อยค่ะวันนี้เราจัดกิจกรรมอะไรยังไงคะ
เราก็จัดกิจกรรมวันนี้เป็นวัน first screening ครับเป็นงานแถลงข่าวแล้วก็เป็นแบบเหมือนให้ดูภายในกันเนาะ
ให้ดูภาพรวมของภาพยนตร์นะครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
ก็คือจริงๆมันมีอีกเวอร์ชันที่ต่างประเทศจองไปฉายกันเราส่วนเวอร์ชันพวกนั้นเราต้องเก็บไว้หลัง premiere หลาย ๆ ประเทศพร้อมกันนะครับ
ครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้สักนิดนึงมันมีแรงบันดาลใจเราได้อะไรยังไงมาถึงได้แบบว่าทำเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ เรื่องนี้ต้องพี่ขอบคุณพี่บอยก่อนครับผมอย่างแรกเพราะว่าพี่บอย เจอกันกับพี่บอยเมื่อสัก2 ปีแล้วเนาะเกือบ2 ปีแล้ว แล้วก็พี่บอยก็มีโปรเจกต์ในมืออยู่ก็คือมีเรื่องปีนเกลียวกับอีกเรื่องนึง พอผมดูผมถูกใจเรื่องปีนเกลียวเพราะมีพูดถึงเรื่องของนอกจากมันจะเป็นหนังแอ็คชั่นแล้วเนาะ มันยังพูดถึงเรื่องของ gentrification หรือการปรับเปลี่ยนพื้นที่ เพื่อตอบสนอง คนที่มีฐานะสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ สาเหตุที่มันโดนใจผมตรงเนี้ยมันเป็นเพราะว่า คือเมื่อก่อนผมก็ทำพวกรายการท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็ผมเคยไปดู สถานที่หลาย ๆ ที่ที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมเรา แต่ว่าถูกทำลายไปเพราะว่าเอาไปปรับสร้างเป็นคอนโด หรือไปสร้างเป็นห้าง หรือบางที่ก็คือเป็นหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าเสียดายที่เหล่านี้จริง ๆ มันจะมีวัฒนธรรมมีศิลปะของไทยอยู่เยอะ แต่ว่า มัน ด้วยการ พัฒนาโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่พวกนี้จะค่อย ๆ หายไป แล้วก็วัฒนธรรมก็จะอยู่ยากขึ้น ก็เลยอยากจะยกเรื่องนี้มาพูดถึงครับ
อยากให้น้องๆนักแสดงแต่ละคนแนะนำตัวและให้พูดถึงบทบาทที่เราได้รับในภาพยนตร์หน่อยว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับยังไง
ผมควรจะขยับตัวนิดนึงไหม
ได้ได้ค่ะ
เริ่มที่ใครคะ
เชิญเลยพระ
ครับ สวัสดีครับผม ตีแสงมณีครับ รับบทเป็นเอกครับในเรื่อง
บทในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
บทในเรื่องครับเอกเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็แบบเป็นคนรอบคอบ แล้วก็ส่วนตัวเอกก็เคยแบบเป็นนักมวยด้วยชอบ กีฬาเรื่องแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับผม
พอเราได้รับเรื่องนี้เราต้องมีการไปฝึกมวยด้วยไหมหรือว่าไปเรียน acting อะไรเพิ่มไหมคะ
ได้รับบทเรื่องนี้ผมก็แบบเรื่องของมวยผมก็ถนัดอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วครับ แล้วก็แบบเรื่องแอ็คชันก็เป็นอยู่แล้วมันก็เลยแบบ ไม่ต้องไปฝึกอะไรเพิ่ม แต่แค่แบบเรื่องของ acting
คุณเป็น stunt มาก่อนคุณเป็น
ใช่
stunt
ใช่
ก็คือเหมือนเราก็คืออ่านบทแล้วก็คือเราได้เลย มันคือบทของเราเลย
ใช่ ใช่ครับผม แต่ยังมีเรื่อง acting ครับ acting ก็เราต้องไปฝึกต้องไปซ้อม แล้วก็เรื่องนี้ก็อยากจะขอบอกเลยว่าไม่มี stand-in ครับผมเล่นเองหมดเลย
เหมือนที่พี่อาเธอร์พูดว่าพอมันเป็นการรีเมคใช่ไหมคะ เมย์คิดว่าหลายคนจะกลัวการที่มันจะกลับไปใน way เดิมๆ เรื่องเดิมๆ ยิ่งเป็นแบบเป็นพล็อตที่มีมาอยู่แล้วคนจะคิดว่าจับทางได้ แต่จะบอกว่าตัวเมย์เองพอทราบว่าเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เมย์ก็ไปทำ research มา อาจจะไม่ได้ดูทั้งเรื่องของเวอร์ชันเก่า แต่ว่าเห็นไฮไลท์ที่คนเอามาลงในอินเทอร์เน็ตบ้างเนี่ยค่ะ แอบรู้สึกว่าไม่ได้เหมือน คือหนูเนี่ยอ้นเนี่ยเหมือนแค่ชื่อเลยค่ะ <laughs> อ้นเนี่ยเหมือนอ้นแค่ชื่อ แต่ว่า character อ้น ตัวบทบาทของอ้นไม่เหมือนกับอ้น เวอร์ชันก่อนเลย มีความทันสมัยมากขึ้นค่ะ เราใส่เรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปมากขึ้น เพราะว่าเราอยากจะให้มัน sync ติดกับคนยุคใหม่ generation ใหม่มากขึ้น คือตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของ generation gap มีแบบ Gen Y Gen X Gen Z เยอะจนเมย์แค่รู้สึกว่าจริงๆ ถ้าเราแบบวางคำว่า Gen ลงอะทุกคนเราทุกคนแค่แบบเปิดใจให้กันนิดนึง ทุกคน sync กันได้หมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีความเป็นสิ่งนี้อยู่ ในนั้นคือมันบอก gap ของความเป็นพ่อพระเอก เป็นเราที่เป็น วัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จูนกันได้ไหมไปดูค่ะอ่ะ
โอเคไปอีกคนละคะ
เกือบจบไม่ลง
สวัสดีครับ ผมชื่อเบิร์นนฤพลนะครับ รับบทเป็นกฎครับ ซึ่งเป็นเพื่อนของพระเอกครับ ซึ่งในตัวของผมเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากเวอร์ชันก่อน เช่นกันเหมือนกับบทของพี่เมย์ครับ ถ้าเป็นกฎในเวอร์ชันก่อนเนี่ยจะเป็นเหมือนนักเลงของหมู่บ้านใช่ไหมครับที่ออกมาต่อสู้เพื่อพื้นที่เพื่อชุมชนของเขา แต่ในภาคนี้เนี่ยผมจะมาในรูปแบบของการเป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันกับพระเอกใช่ครับเป็นคนดีครับ
คนดีเหรอ
ซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวเนื้อหาบางอย่างเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องครับยังไงต้องไปติดตามชมกันครับ
อ่ะทำไมพูดสั้นจังอะ
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นการ spoil
เสน่ห์ภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับเรา
ครับ เสน่ห์คือการรวบรวมวัฒนธรรมครับ จะมีเรื่องของดนตรีไทยครับระนาด มีเรื่องของแม่ไม้มวยไทยครับ แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือความแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าครับ ที่ถูกตีผ่านออกมาผ่านตัวละครที่ อย่างที่พี่เมย์บอกเลยว่าชื่อเดิมแต่ว่า character แตกต่างกันไปครับ ก็ยังไงเดี๋ยวก็ไปตามชมกันได้เลยครับ
นะ
นี้ค่ะทางทีมงานว่า
ก็เดี๋ยวมีพี่ตองด้วยครับ
พี่ตองด้วย
ค่ะ
ครับ
เชิญเลยครับ
กลางหน่อยครับ
ไปครับเจ้าของลิขสิทธิ์
ช่วยอาเธอร์ช่วย
ครับผม
เชิญครับ
ค่ะ พี่เรามีส่วนร่วมกับภาพยนตร์ยังไงบ้างคะ
ก็จริงแล้วก็ไปเยี่ยมกองถ่ายอยู่บ้างครับใช่ครับ ไปดูเวลาตอนที่พี่เขาทำงาน
ต้องแนะนำก่อนครับคือเป็นบทประพันธ์ที่ได้รับมาจากตองจากคุณพ่อเขาแล้ว
อืม
ครับ
ก็อยากจะทำให้แอ็คชันกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือตองเองก็ถือว่าเป็นผู้นำในแอ็คชันไทยเหมือนกันเป็นเบอร์ต้นๆก็เลย
อืม
เชิญตองเข้ามาตรงนี้ด้วยครับ
อืม พี่ต่อเราแอบเราคือเมื่อกี้เราบอกว่าเราได้มีการไปเยี่ยมกอง
ครับ
พอเราได้เห็นเรารู้สึกยังไงบ้างกับการกลับมาทำอีกครั้งในรอบเนี้ย
ก็รู้สึกว่า ในรอบแรกผมก็ยังเด็กมากๆเลยครับ
อืม
ตอนที่เขาทำงานกันซึ่ง ในครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแปลกตาออกไป
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อเรื่องเรื่องการนำเสนอหรือเรื่องการ หรือสิ่งที่พี่อาเธอร์เขาอยากจะสื่อให้กับคนดูทุกคนที่จะมารับชมหนังเรื่องนี้ครับ
อืม
อีกอย่าง
คุณตองเป็นลูกชายอาจารย์พันนาที่อยู่กับกองมาตั้งเด็กๆนะครับตอนที่เห็นพ่อชูตมาตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราก็เหมือนเราจะได้มาร่วมชมด้วยไปพร้อมๆกันเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
แอบตื่นเต้นหรือคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วตื่นเต้นครับเพราะว่า เราเคยเห็นหนังของพ่อในเวอร์ชั่นเก่ามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ย พอหลังจากที่พี่อาเธอร์ได้ นำเสนอได้ถ่ายทอดออกมาแล้วอะ ในมุมอีกมุมมองหนึ่งของคำว่าปีนเกลียวเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงใช่ครับ ก็รู้สึกว่า อยากให้แฟนคลับของคุณพ่อที่เป็นลุงลุงอาอาพี่ๆ ในยุคนั้นที่เขาประทับใจหนังปีนเกลียวในเวอร์ชั่นของคุณพ่อ ได้เปิดใจแล้วก็มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันครับ
พี่อาเธอร์ค่ะในเวอร์ นี้มันเหมือนเป็นการ จะเรียกว่าเหมือนรื้อใหม่ทั้งหมดเลยไหมคะหรือว่าเอามาเป็นแค่เค้าโครงเฉยๆสำหรับภาพยนตร์ในปี
ทีกันหน่อยละกัน ขออนุญาต
2024 นี้
เอามาเป็นเค้าโครง มากๆเลยครับคือ ในหนัง ขอเท้าความอย่างนี้ดีกว่า ปีนเกลียวเวอร์ชันเก่าอะครับ
อืม
มันคือหนังที่ เป็นหนังของยุคสมัยนั้นถูกไหมฮะ30 ปีผ่านไปแล้ว ซึ่งผม ว่าคนดูตอนนี้เราเปลี่ยนไปสิ่งที่คนดูมองหาในภาพยนตร์ก็เปลี่ยนไป การทำหนังแอ็คชันที่ ในยุคสมัยใหม่อะครับเนื้อเรื่องค่อนข้างสำคัญ message สำคัญแล้วก็อย่างที่น้องๆได้พูดไปแล้วอย่างที่ พี่ตองได้พูดไปก็คือ ผมพยายามเอาหัวใจ หลักของในเรื่องปีนเกลียวเดิมมาใช้ อย่างอื่นอาจจะเปลี่ยนไปแต่เรื่องของการ ทำลายชุมชน เรื่องของการที่ชุมชนถูกทำลายวัฒนธรรมจะเสียไปไหม เรื่องของ generation gap อย่างที่น้องพูดถึงว่า คนสมัยก่อนกับสมัยใหม่เราจะเจอกันตรงไหน ที่ วัฒนธรรมเก่ากับใหม่เราจะชนกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคำว่าปีนเกลียวในเวอร์ชันเก่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเด็กๆ3คนที่ ต่อสู้กับคนที่เขา อายุเยอะกว่าและมีอิทธิพลมากกว่าแต่ในเวอร์ชันนี้ครับคำว่าปีนเกลียวมันคือ คนหนึ่งคน ที่เขาไม่ใช่แค่ต้องต่อสู้กับคนที่มีอิทธิพลแต่เขาต้องต่อสู้กับ ตัวเอง และหน้าที่ของตัวเองในวัฒนธรรมที่เป็นยุคใหม่ เขาควรจะตามยุคสมัยไหมหรือว่าเขาควรจะอยู่กับที่หรือเขาควรจะยังไง อันนั้นคือการตีความปีนเกลียวของผมสำหรับเรื่องนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้กังวลในเรื่องของการถ้าเกิดว่าจะถูกเปรียบเทียบเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะไม่ได้เหมือนเดิมซะทีเดียวอยู่แล้ว
คือส่วนตัวผมคิดว่าการทำหนังรีเมคมัน ตามธรรมชาติเนาะคนต้องเปรียบเทียบอยู่ละ แต่ว่าถ้าเรามองว่าการรีเมคหนังนะครับมันคือการทำหนังเรื่องเดิมอีกครั้งอะครับ แล้วเราจะรีเมคทำไมถูกไหมฮะ ผมว่า ถ้าเราดูหนังรีเมค ที่ดีส่วนใหญ่อะครับ สิ่งที่เราจะเจอคือทั้งสองเวอร์ชันมีอะไรที่ดีแต่แตกต่างกันเพราะมันเป็นการตีความที่แตกต่างกัน
พอได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมแล้วมันแตกต่างขึ้นยังไงบ้าง
เออ
ได้โทษนะครับอะไรนะเพราะเป็นหน้ากากมา
ได้รับการสนับสนุน <laughs> พอได้รับการสนับสนุนจากทางกระทรวงแล้วมันแตกต่างจากที่แบบว่าเราต้องมาแบบเออมันดีขึ้นยังไงบ้าง
มันดีขึ้นยังไงบ้าง
ผมว่าการที่เรามีกระทรวงวัฒนธรรมอะครับ มัน มันทำให้ หนังดีขึ้นทวีคูณ สาเหตุคือมันบังคับให้ผม ในหนังเวอร์ชันแรกๆเนี่ยเราคิดถึงเรื่องวัฒนธรรมแต่อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่พอ เราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมมันทำให้ผมต้องย้อนกลับไปคิดว่าเอ้ยผมจะเติม คำว่าวัฒนธรรมเข้าไปให้มากขึ้นอีกได้ยังไงผมจะยกประเด็นพวกนี้ขึ้นมาให้ชัดขึ้นได้ยังไง แล้วมันทำให้หนัง deep ขึ้นมากๆมันมีความลึกซึ้งมากขึ้นอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองนะครับ ถ้าเราไม่มี โครงการของกระทรวงวัฒนธรรมถ้าเราไม่มีซอฟต์พาวเวอร์ หนังไทยอะครับ จะโตช้ามาก ถูกไหมฮะเพราะว่าภาพยนตร์ในเมืองไทยเราเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าการสนับสนุนเงินที่มันมาสร้างหนังอะครับมันกระจุกอยู่แค่ไม่กี่ที่ ทีนี้เนี่ยการที่เรามีกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยคอยสนับสนุนเนี่ยมันก็สำหรับผมนะผมเทียบเท่ากับ Cinéma du Monde ของฝรั่งเศสที่เป็นกองทุนที่ช่วยให้ วงการภาพยนตร์ไทยเนี่ย เติบโตได้ แล้ว พัฒนาได้จริงๆโดยที่ไม่ โดนการ ข้อจำกัดใช่ไม่โดนข้อจำกัดของ marketing ของเซลล์ของอะไรเยอะขนาดนั้นจน มันติดไปหมดทุกด้านอันนี้ต้องขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับผม เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเราคุยกันตรงๆถ้าสมมติว่า ไม่ใช่เพราะกระทรวงวัฒนธรรมหนังเรื่องนี้หนึ่งคงไม่เกิด สองก็คือว่า casting ของผมก็คงไม่สามารถทำตามใจฉันได้ขนาดนี้แล้วก็ เราก็จะต้องทำมา my form ที่แบบ pattern เดิมที่มันการันตีรายได้ชัวร์ๆแต่อันนี้มันทำให้เรามีโอกาสครับ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เรามีกำหนดฉายอะไรยังไงเมื่อไหร่เห็นว่ามันมีแบบในแบบฉบับของต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ครับก็คือเดี๋ยวรอ confirm จากเทศกาลต่างๆที่เราดีลไว้ซึ่งจะไปเหมือนมีโรดโชว์นะครับของหนังแอ็คชั่นเราแล้วก็พอได้วันตรงกลางแล้วเนี่ยแต่ยังไงก็คือในปีหน้าแน่นอนน่าจะเป็นช่วง quarter 2นะครับประมาณนั้นที่คนไทยจะได้ดู พร้อมๆกันเพราะว่าก็ข้อจำกัดของหนังคือตอนนี้เทศกาลเขาต้องจอง premiere จองอะไรเยอะพอสมควรแล้วเผอิญเราเป็นหนังที่เขาต้องการเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้มีหนังแอ็คชั่น martial art แบบนี้มานานมากๆแล้วครับ
แอบคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
คาดหวังครับคาดหวังว่ามันจะทำให้ แอ็คชั่นกลับมาอีกทีสำหรับประเทศไทยอย่างที่อาเธอร์พูดไปแล้วครับคือไม่งั้นอ่ะมันจะอยู่ใน ไม่มีทางได้สร้างครับมันอยู่ใน circle ของหนังผีแล้วเป็น circle ของหนังประเทศที่ตลาดต้องการเราไม่สามารถจะมีอิสระในการสร้างหนังแบบนี้ได้เลย เพราะว่าการเกิดของปีนเกลียวผมหวังว่ามันจะเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของหนังแอ็คชันไทยหลายๆเรื่องให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ท็อปดารณีนุชขอสวัสดีปีใหม่ชาว TOP DARA นะคะ ขอให้ชีวิตของคุณปีหน้านี้ มีแต่เรื่อง top top ทั้งนั้นเลย แล้วอย่าลืมติดตาม TOP DARA นะคะ เรื่องสนุกเรื่องในวงการต้องยกให้เขา TOP DARA ค่ะ มีความสุขนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ